สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับครูอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนกันเรื่อง การสร้างเส้นขนานนะครับจะสร้างยังไงให้เส้นมันขนานกันนะครับมาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับ อ่านะครับจากโจทย์นะครับต้องการสร้างเส้นตรงกข ให้ขนานกับเส้นตรงคง อยู่ห่างกัน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับขั้นตอนการสร้างขั้นตอนแรกนะครับให้นักเรียนลากเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นครับตั้งชื่อว่า ก ขนะครับเป็นชื่อเส้นตรงกขนะครับจากนั้นให้นักเรียนนำไม้ฉากนะครับ มาวางในลักษณะแบบนี้นะครับให้ฐานของไม้ฉากทับสนิทกับเส้นตรงกขนะครับ จากนั้นลากเส้นประขึ้นไปให้มีความยาว หนึ่งจุดห้า เซนนะครับลากขึ้นไป หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็เขียนไว้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ไปวัดอีกหนึ่งจุดนะครับหนึ่งตำแหน่งทางขวามือนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับลากเส้นประให้มีความยาวเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเท่ากันนะครับเมื่อเราได้เส้นประทั้งสองเส้นแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนลากเส้นตรงด้านบนครับตรง เส้นประด้านบนนะครับรอยต่อของเส้นประด้านบนตรงนี้นะครับลากให้พอดีนะครับ ลากเสร็จปุ๊บนักเรียนก็เขียนชื่ออีกหนึ่งเส้นก็คือเส้นตรงคองอนะครับ นักเรียนก็จะได้ เส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันและมีระยะห่างเท่ากันคือที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับถ้าจะเขียนเป็นสัญลักษณ์การขนานก็เขียนได้แบบนี้นะครับเส้นตรงกขขนานกับเส้นตรง คงอนะครับ ไปดูตัวอย่างที่สองนะครับ ต้องการสร้าง ส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี และให้อยู่ห่างกันสามเซนติเมตรบ้างนะครับอ่าอันนี้นะครับครูกำหนดส่วนของเส้นตรงให้มันเอียงๆเล็กน้อยนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเส้นที่กำหนดให้มันมีการเอียงนะครับเวลานักเรียนวางไม้ฉากนักเรียนก็ต้องวางแนบไปทิศทางเดียวกับส่วนของเส้นตรงแบบนี้นะครับให้ฐานของไม้ฉากทับสนิทกับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ จากนั้นก็ลากเส้นประเหมือนเดิมนะครับลากเส้นประให้มีความยาวสามเซนติเมตรนะครับเพราะโจทย์ต้องการสามเซนติเมตรนะ อ่าต่อไป อีกจุดหนึ่งนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ลากเส้นประให้มีความยาวเท่ากับสามเซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเส้นประสองเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับส่วนเส้นตรง เอ บี นะครับ อ่าพอได้อย่างนี้ปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็นักเรียนลากส่วนของเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นด้านบนนะครับลากให้ชนกันนะครับอ่าแบบนี้นะครับให้มี ให้มีตำแหน่งที่มันพอดีกับเส้นประทั้งสองเส้นนะครับ แล้วก็เขียนชื่อนะครับ ก็คือเส้นตรงส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะครับ นักเรียนก็จะได้ ส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน และก็มีระยะห่างเท่ากันที่สามเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้นักเรียนฝึกทำนะครับ แล้วก็ครูมีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะครับ ก็คือหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ